ก็กลับมาเจอกับทีเด็ดซัดเต็มข้อกันอีกเช่นเคยครับวันนี้เป็นการพบกันระหว่างมึนเส้นกลัดบักเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนัดเจอกันที่ศึกบุนเดสลีกาครับประจำวันที่ 8 มกราคมเวลา 2:30 น.ครับ มาเริ่มกันที่ความพร้อมของเจ้าบ้านมึนเส้นกลัดบักกันก่อนเลยครับถือว่าค่อนข้างแย่ 5 นัดหลังที่ผ่านมานี่ฟอร์มไม่เข้าตากรรมการเท่าไหร่ครับมักทำแต้มหายสะดุดมาหลายนัดทำให้อันดับตอนนี้ในตารางคะแนนไม่ค่อยดีตามไปด้วยครับ มาดูความพร้อมของทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่ผ่านมาฟอร์มยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องสามารถเก็บคะแนนได้เป็นกอบเป็นกำนำจ่าฝูงของตารางแบบหล่อๆครับแม้จะเป็นทีมเยือนแต่3แต้มไม่น่ายากสำหรับเกมนี้ครับ เกมนี้มองแล้วบาเยิร์นเพลินอุลาครับ สามารถรับทีเด็ดแม่นๆเพิ่มเติมได้ที่ @88online01 นะครับ ก่อนจะจากกันไปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องทีเด็ดซัดเต็มข้อกันด้วยนะครับขอบคุณครับ